สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่ท่านได้มอบความไว้วางใจนะฮะให้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีได้รับใช้ท่าน ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักหวานป่านะครับ ไปปลูกที่เป็นพันธุ์ยอดสีทอง เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ พี่น้องหลายท่านนะฮะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ติดตามผลงานกันมาตลอดนะครับ ได้รับคำชมมากมาย ได้รับคำชมมากมายจากพี่น้องทั่วทุกภาคของประเทศไทย บอกว่านำไปปลูกแล้วประสบความสำเร็จสูงนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับ โอกาสหน้าคงได้รับใช้กันใหม่ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ